วันนี้ก็วันที่ 3 กันยายน 2568 เมื่อนี้ก็มีโอกาสได้มาอัปเดตบุญสังฆทานเพล วัดบ้านคำหาด ตำบลแก้งเหนือ อำเภอเขมราฐ จังหวัดอุบลจ้าหลังจากที่ห่างหายไป3วันเนาะจ้ะเนาะ ว่าจะมาอัปเดตให้เบิ่งทุกมื้อทุกมื้อให้
เฮาบ่ย่าง
พี่น้อง FC ได้เบิ่งทุกมื้อเนาะ
เฮาย่าง
แต่ว่า ยายติ๋งติดภารกิจช่วง3วันบางหันเนาะก็เลยบ่ได้ไปมาอัปเดตให้เบิ่งเพราะว่าช่วงนี้จะมีบุญสังฆทานเพลทุกวันทุกวันเนาะทั้งภาคอีสานเฮาจังหวัดอุบลเฮาช่วงเข้าพรรษาเนาะ
หลายคือกับปีเก่า
ช่วงเข้าพรรษานี่ก็จะมีทุกมื้อ นี่จะกำลังลงรถแล้วรถก็เข้าไปทางในบ่ได้เพราะว่าบริเวณทางใน ก็กว้างขวางอยู่จ้าแต่ว่าก็จะเป็นเต็นท์โรงทานเพิ่นแน่ คนมาขายอันเสื้อผ้าหน้าแพรแน่เนาะจ้ะเนาะ
ส่วงมา
ก็จะเป็นแขกแน่แขกก็จะหลายเนาะมื้อนี้เนาะเพราะว่า มื้อนี้บุญบ้านคำหาดนี่แขกหลายทุกปีทุกปีเพราะว่า
จ้ะ
ไผก็อยากมาทำบุญเนาะจ้ะอยากมาทำบุญแสวงบุญ
บ้านนี่จังสิ ตา
เพราะว่าวัดนี้เพิ่นจะอยู่ในป่าเด้จ้ะเพิ่นจะอยู่ในป่าสังเกตเบิ่งเด้อจ้ะจะเป็นธรรมชาติเด้ เป็นป่าที่สวยงาม ข้างบนก็จะเป็นกกไม้เขียว ชอุ่มแต่ว่า ข้างล่างก็จะแปลนในพี่น้องเพิ่นทำความสะอาดแปลนดีดีนี่เพิ่นก็จะมาขายของก็หลายหลายนี่ มาขายของให้ผู้มาสังฆทานเพล
แรง
นี่กำลังเดินเข้าไปจ้ะจอดรถไว้ข้างนอก
ต่อไปมีแต่
เอารถเข้ามาบ่ได้เพราะว่ารถมันหลายนี่จะย่างเข้าไปเนาะจ้ะเนาะ
มันเบิด
วัดเพิ่นก็อยู่เลิกเติบอยู่
จะมาใหม่ไผ่
เป็นวัดที่สวยงามอยู่เด้จ้ะเป็นวัด
นะ เป็นกระตาเป็นของเนาะ
แบบว่าวัดในป่าเนาะจ้ะ
ก็พอได้ใส่
จะมีป่าไผ่ป่าไม้โอ้ยพี่น้อง แต่ว่าข้างลุ่ม เป็นสะอาดได้พี่น้องใบไม้ใบหนึ่งก็บ่มี
แบบนี้
เพิ่นทำความสะอาดได้โอ้สวยงามขนาดพี่น้อง นี่ น่ามาท่องเที่ยวเด้อพี่น้อง วัดนี่ จะเป็นธรรมชาติจ้ะจะเป็นธรรมชาติเป็นธรรมชาติที่สวยงามอีหลีนี่กำลังเข้ามาจ้ะกำลังเข้ามาใน ศาลาโรงธรรมเพิ่นแต่ว่าเข้ามาบ่ทันฮอดนี่เนาะจ้ะเนาะกำลังมาฮอดโรงครัวจ้ะ กำลังมาฮอดโรงครัวเอาอาหารเอาข้าวเนาะจ้ะเนาะมาร่วมกันมีหยังเล็กๆน้อยๆก็เอามาร่วมกันมี ปลาแดกปลาร้าแจ่ว ก็ข้าวปั้นหนึ่งจังซี่ก็เอามาร่วมกันเอาไปเอามากันหลายเอาเองเนาะจ้ะเนาะ นี่หลังจากเฮาเอาข้าวปลาอาหารไว้โรงครัวให้แม่ครัวเพิ่นจัดแต่งแล้ว เฮาก็จะเอา มาศาลาเพิ่นเด้อจ้ะเข้ามาในศาลาโรงธรรมเพิ่นเข้ามากราบพระไว้ จ้ะกำลังเข้ามาเบิ่ง ศาลาเพิ่นก็งามงามเด้พี่น้อง งาม จะเป็นธรรมชาติ จะเป็นป่าอ้อมเขียวชอุ่มช่วงนี้สวยงามจ้ะสวยงาม อยากให้พี่น้องมาเห็นจ้ะพี่น้องบ่มีโอกาสได้มากับเบิ่งในภาพนี่ก็โอ้ถือว่าเป็นบุญสวยงามเด้พี่น้อง สวยงามอีหลี แต่ยายติ๋งไปมาก็หลายวัดอยู่ไปอัปเดตมาให้พี่น้องเบิ่งแต่ว่าก็สวยงามคือกันแต่ว่าบ่เป็นธรรมชาติคือวัด บ้านคำหาดนี่เนาะนี่จ้ะครับมาฮอดศาลาโรงธรรมเพิ่นแล้วจ้ะนี่เพิ่นก็จะเข้าไปในทางข้างในเนาะจ้ะเนาะ หันถ้าข้างในเต็มก็จะพากัน อยู่ข้างนอกปูสาดอยู่ข้างนอกนำเพราะว่าข้างในเต็มถ้าข้างในมันเต็ม เฮาก็ต้องอยู่ข้างนอกนำ ศาลาเพิ่นก็ใหญ่ใหญ่แต่ว่า ก็ต้อนรับคนได้ประมาณ
ก็เห็นเนี่ยพี่กายมี
300คนพี่น้องศาลาเพิ่นทางใน ถ้าบ่เพียงพอเฮาก็มีเสื่อไว้ปูต้อนรับข้างนอกเนาะ นี่อู้จะเป็นช้างใหญ่จะช้างใหญ่ เข้าไปในศาลาโรงธรรมเด้อจ้ะเด้อเข้าไปในถ้าเต็มแล้วก็ออกมาทางนอกก็ได้เด้อจ้ะเด้อถ้าบ่มีหม่องนั่ง เข้าไปเบิ่งมีหม่องนั่งบ่จ้า มีบ่ถ้าบ่มีก็ออกมาทางนอกเด้อจะเอาอันสาดเอาเสื่อปูไว้ข้างนอกหลายอยู่จ้าหลายอยู่ บริเวณข้างนอก จ้า ถ้าบ่มีก็ออกมาเด้อจ้าเด้อออกมาข้างนอกเพราะว่าข้างในมันเต็มเนาะผู้เพิ่นมาแต่เช้าเพิ่นอู้ยหลายอยู่เด้พี่น้องเบิ่งศาลาเพิ่น สวยงามเด้พี่น้อง
คันฝนบ่ตกก็ปูหันนั่ง
ศาลาเพิ่นก็สวยงาม
มันก็ไปก็เต็มแล้ว
เพิ่นจะจัดบุญสังฆทานเพลทุกปีทุกปีในช่วงนี้เนาะ เฮาก็จะมาทุกปีอยู่ ยายติ๋งว่าจะมาอัปเดตให้เบิ่งทุกปีนั่นล่ะทุกมื้อทุกมื้อแต่ ถ้าบ่ติดภารกิจเนาะ จ้ะ เพราะว่า นี่พระสงฆ์เพิ่นก็จะอยู่ข้างนอกก็มีเพราะว่าในศาลา กับพระสงฆ์เพิ่นก็หลายคือกันเนาะพระสงฆ์ก็หลายนี่เพิ่น อยู่ข้างนอกก็มี เพิ่นกำลังถวาย อาหารจ้ะถวายอาหารพระ กำลังเอาอาหารเข้ามาถวาย ให้พ่อออกเพิ่นเด้อจ้ะให้พ่อออกเพิ่นย่อ ผู้หญิงเฮากะ ย่อจัดแถวกันจัดแถวกันยืนเป็นแถวนั่นเพราะว่า ย่านลื่นนะจ้ะ ว่าฝนก็ตกทุกมื้อทุกมื้อแต่ว่าตกบ่แห้งดอกแต่ว่าก็พอเปียกๆซุ่มๆนี่ล่ะเพราะย่างยาก ให้ผู้ชายเพิ่นจ้า นี่แน่ผู้ชายเพิ่นก็หลายอยู่บ้านนี่ หลังเอาอาหารมาถวายพระ เพิ่นเดี๋ยวถวายแล้ว ถวายพระข้าวแล้วเพิ่นก็จะจัง จะให้พรเนาะ จะให้พร ข้างหลังก็จะเป็นป่าได้พี่น้องข้างหลังก็จะเป็นป่า พี่น้องเบิ่งเขียวงามเป็นธรรมชาติอีหลี เป็นป่าที่เขียวสวยงาม กำลังถวาย พระสงฆ์กำลังถวายอาหาร ฝนก็กำลังจะมานี่โอ้ยอย่าฟ้าวตกเด้ออย่าฟ้าวตกเด้อ กำลังฝนกำลังโปรยมาอย่าฟ้าวตกเด้อให้เพิ่นทำพิธีเสร็จก่อน มาฟังทางเหนือนี่มุมทางเหนือนี่ก็จะเป็น กอไผ่เด้อพี่น้องเป็นป่าไผ่ทั้งนี่ก็ มุมทางเหนือนี่ เป็นมุมทางใต้ก็เป็นป่าไม้ธรรมดานี่ก็เสร็จพิธีแล้วจ้ะเสร็จพิธีแล้วรับพรแล้วเพิ่นก็จะพากันเดินทางกลับบ้านในจ้าบาทนี่จ้ะ
หลายล้นรถ
จะเดินทางไปขึ้นรถเนาะจ้ะเนาะจะกลับบ้าน กำลัง ผู้เพิ่นยังกินข้าวอยู่ก็กิน ผู้เพิ่นบ่กินเพิ่นก็ เดินทางกลับบ้านเลยจ้ะ